โอ้มันเสียงมาแล้วแก้วพี่ ยามป่านี้จบยามยามเราเวลา แก้วพี่ ป่านี้จบยาม เราเวลา ว่าจบยามเรา ครั้นมันเสียงมาแล้วใจไม้หล่อนะแก้วกา เสียงเออมันมากันอยู่เลยโอ้ย แก้วกา เสียงเออมันมาดูอยู่เลยเลยว่ามันมาดูอยู่เลย นี่พวกเรานะคอยมีจัดกาตาน้องมาคอยโจ นี่พวกเรานะคอยมองถึงจะคอยไป น้องคอยจองและพวกเราคอยรอมาคอยไป ว่าคอย
ทำอะไรอยู่ไหนบ้างเนี่ย
ออกมาเสียเถิดพระโพธิเจ้าพระคุณมากันนายละมุนให้ละมน น้องเจ้าพระคุณ มากันให้ละมุนให้มันละมนว่าละมุนให้มันละมน แล้วก็ให้องค์พรหมมาพรหม
ตัวรถไฟอยู่บ้างเนี่ย ตัวรถไฟอยู่
พร้อมเสียแล้วก็ในเช้าวันนี้นะ พร้อมแล้วในเช้าวันนี้นะ ว่าในเช้า ราชครูของเจ้าบ้าน ใจไม้หล่อของเจ้าบ้านให้มารวมกับของชาติโลมาโนรา ไหว้ปวตันองค์เทวัดใจเก้า โอ้ย แต่ตั้งควรรังเกียรติคือเทวัดใจเก้า ว่าเจ้านี้มาลูกบาง เชิญในศาลมา
แล้วตอนนี้ลูกบ่าวเชิญในกันมาว่าเจ้าที่ลูกบ่าว นำเชิญในการมา
ไหว้ทักษิณทางเทวัดนาปานุ อาจารย์ทางเทวัดนาปานุ เราให้มาอยู่เนื้อเกล้าเนื้อปลาเกษา
ให้มาอยู่เนื้อเกล้าเนื้อเกษาแล้วให้มาอยู่เนื้อเกล้า เนื้อเก
นำคุยลงที่นำคุย
ษา
อาจารย์สิบอาจารย์สิบโนรา
นั่งก็ไอ้น้องเดี๋ยวผมใต้รวม
ทั้งไว้ออกและและเข้าด้วยกัน แล้วให้เป็นวันและกระปุ่มดอกและจำปา
เอาเป็นว่าอาคมดอกจำปาแล้วให้เป็นว่าอาคม ดอกจำปา
ให้ปอตันกลมแก้วและข้างแหลวไว้ออก ใจไม่หนอ ข้างวัดไว้ออก แล้วลุกไม่ได้มาจอโป ทุกองค์ไปเลยนะ
แล้วไม่ได้จะบอกเราเลยนะแล้วไม่ได้จะบอก ทุกองไปเลยนะ
วัดปอตันกลมแก้วปอตันสีแก้ว ใจไม่หนอนะพอเจ้าป้อมโพก แล้วให้มาช่วยกันอยู่ ช่วยกัน เอาละครับวันนี้ถูกคือหมอที่ปกองถูกตกลงนะครับ ลูกจะเอาว่านานะครับ ไม้พร้อมกัน ตัวโค้งตอง เนื้อนะครับ ถึง ลูกลูกล้านล้านนะครับเด็กจับดูรากับผู้น้อย ให้ผู้หมอได้รับรับไปก่อน ไปรับรับได้เลยตัวเดียวก็ได้กันมากไปเสียงทุ่งให้แล่เลยนะครับรับท่านมากมาได้เลยรับรับได้แล้วนะครับตรงนี้โนรารับขอไว้ก่อนนะครับ โอ้ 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 ว่าสิบนิ้วยกขึ้นตั้งตาลม และตัว โอ้ว่าสิบนิ้วยกขึ้นตั้งตาลมจะยกขึ้นตั้งบังคม ลูกยกตาลมมา ลูกยก ยกขึ้นตั้งบังคมลูกยกตาลมไว้จะยกขึ้นตั้งบังคม ลูกยกตาลมไว้ ยกขึ้นตั้งบังคม ลูกยกตาลม มา มาแลมือนั่นละสามมือ ถ้ามาแลไม้ แลโนสามมือ ไม้ มาแลมือ พอมาแลมือ จะพอมาแลไม้ แลไม้ มายกขึ้นตั้งบังคมลูกยกตาลมไว้แต่ว่าไว้แล้วนั่นกัน วันตา และสามจำนวนและบานนี้สมควร มันชวนเวลาปวดหูหัวหินหลับนั่นแหละข้าวไม่กันปวดหูป้าชนนั่นแหละข้าวไม่กัน รีบมาให้ทัน ในเช้าวันนี้นะ ลำเลยตัวหูป้าชนและข้าวไม่กัน รีบมาให้ทัน ในเช้าวันนี้ นะโมอินแก้วหรือว่า หรือว่าตัวแตงปอง วันนี้อย่าปล่อยเสียข้างกันนะอย่า นะ โมอินแก้วเอ้ยโมอินแก้วหรือว่าตัวแตงปองวันนี้ก็อย่าไป เสียข้างกันเลยนะ ในบ้านผมหรือว่าตัวเรื่อง หรือว่าตาไม่นิ่มมานั่งแย้มมานั่งยิ้ม และโลกคนขา หลายบ้านผมเลยเอาว่าตัวเรื่องหรือว่าตาที่นิ่มมานั่งแย้มมานั่งยิ้ม ลูกจะเราเชิญมาส่งพี่กลึงลานจึงรีบมา มาตะบอ มา ย้อนมากมามั่งที่ย้อนมากมามั่ง ย้อนมากมาให้มั่งที่ มากย้อนมามั่งนะมั่งมากย้อนมามั่งที่อ๋อมั่ง มากย้อนมามั่งก่อนที่ อย่าทุกข์มั่งอย่าทุกข์มั่งอย่าทุกข์มั่ง อย่าทุกข์แต่ตาห้องเลย อย่าทุกข์มากย้อนไอ้ตั้งไอ้ วาง มากันหมดมาใครใครโบก โบกโบกกับเพลง มากย้อนอย่าทุกข์ ย้อนมั่งละไม้บอกอะไรหอยย้อนหนังเต้นนะ ต่อไปก็ ตรงลงเข้มนะครับ นี่ละโนมันแจ้ง ละลาโนรามุลูกชาติที่มาระกาตูโนรามุแกต้องมา
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปเปิดแล้วเด็กเปิดแล้วแหละไม่เห็นใจใจอยู่แล้ว นั่นน้ามานี่มั่งที่แม่กรอน เดี๋ยวเด็กไปเปิดแล้วไม่รูปตายไม่ตัวเองเสียใจอยู่แล้ว นี่ในหันหน้ามาเต้
โลหันไปยังนี่มึงเพื่อนกินน้ำเลยแก
ดีเลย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  เออ เดี๋ยวไปให้เด็กไปเปิดแล้วเดี๋ยวเอาไม้รูปไม่ได้เดือดเสียใจอยู่แล้วมันที่มันโยน ชั่วฟ้าดินสลายต้นเปล่าลมเลยกำยังเลยรูปนี้